นำตัวคร่าวๆก่อน
โอเคค่ะขออนุญาตนะคะพอดีใช้สองจอแล้วตรงหน้าจอนี้เป็นกล้องแต่ว่าหน้าจอนี้เป็น present ก็เลยมองมาที่ตรงนี้นะคะ
ได้
ค่ะสวัสดีค่ะ ก็ชื่อฟิลนะคะก็อายุ25ก็เพิ่ง ก็จบมหาลัยมา2 ปีแต่ว่าจบเป็นวิทยาศาสตร์การกีฬาซึ่งไม่ได้เกี่ยวอะไรกับดีไซเนอร์อะไรสักเท่าไหร่ แล้วก็มาทำงานเกี่ยวกับ เป็นสมาคมแบดมินตันค่ะเป็นทำงานเกี่ยวกับจัดแข่งขันแบดมินตันแล้วก็ดูแลนักกีฬาของทีมชาติไทย นักกีฬาแบดแล้ว ก็คือ ที่มาทำตรงนี้ได้ก็เพราะว่ามีความสนใจ เพราะว่าดูจาก ใน Facebook หรือไม่ก็ YouTube อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนกับคือตอนแรกคือเพิ่งได้ยินคำว่า UX แล้วก็ UI ก็เลยแบบสนใจมีความสนใจว่ามันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยลอง มาเรียนดู แต่จริงๆก็ชอบในการแบบว่าออกแบบหรือไม่ก็ชอบในเชิงแบบ ศิลป์อยู่แล้วก็เลยไปอ่านก็ UI มันก็คือการ ออกแบบทำหน้าตาให้มันดูดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็น ดีไซน์ของ True Money Wallet นะคะ ก็คือ True Money Wallet ก็คือเป็นการใช้จ่ายเงินออนไลน์ที่ สามารถใช้จ่ายใน 7-Eleven หรือว่าใช้จ่าย เติมเงินจ่ายบิลอะไรแบบนี้ทั่วไปค่ะแล้วก็สามารถใช้ เวลาจ่ายเงินเราคนที่ใช้ True Move อะค่ะอาจจะได้เป็น True Point กลับมาถ้าใช้ในแอปอันนี้จ่ายค่ะ แล้วก็ปัญหาที่เจอ สำหรับคนที่ใช้นะคะก็ จะเป็น เวลาเข้ามาหน้าโฮมเนี้ยมันจะดู การบริการอ่ะมันจะดูขึ้นเยอะมากเยอะเกินไปแล้วก็หน้าตามันก็จะดูแบบคล้ายๆกันประมาณนี้ค่ะแล้วก็ การเห็นยอดเงินนะคะเวลาจะดูยอดเงินบางคนเขาก็บอกว่า ต้องกดตอนจะจ่ายเงินก่อนพอกดจ่ายเงินแล้วมันจะมียอดเงินขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ คือปัญหาแล้วก็ เวลาจะใช้เวลาไปเซเว่นอย่างเงี้ยค่ะเวลาจะใช้ True Point อย่างเงี้ยค่ะ แบบจะแลกส่วนลดหรือว่าอะไรเงี้ยมันรู้สึกว่ามันเข้าไปยากเกินมันหาใช้เวลาหานานนิดนึง ค่ะก็เลยมี เป้าหมายที่จะแก้ก็คือให้เห็นยอดเงินในหน้าแรกเลยที่เวลาเข้ามาแล้วก็สิ่งที่ใช้งานเป็นประจำเนี่ยอาจจะต้องเป็นอยู่หน้าแรก เหมือนกันค่ะ แล้วก็หน้าโฮมแล้วก็ทำให้เป็นหมวดหมู่กระทัดรัดนะคะไม่ซับซ้อนแล้วก็ทำให้ True Point เห็นได้ง่ายขึ้น แล้วก็ผู้ใช้งานก็จะอยู่ในช่วงอายุ 18-35 ปีค่ะ แล้วก็ใช้จ่ายแทนเงินสด แล้วก็ชอบที่จะมี ได้สิทธิประโยชน์จากการใช้จ่ายค่ะ อันนี้ก็จะเป็น scope งานค่ะ week แรกก็จะทำเป็นดีไซน์ของในเรื่องของ วาง wireframe ไว้ แล้วก็จะมีพอวาง wireframe เสร็จก็จะเป็นของ design system แล้วก็ พอเสร็จแล้วก็จะเป็นของการลง UI หลังจากนี้ก็ไป พอลง UI เสร็จแล้วก็ไป test กับ user ค่ะ แล้วพอ test เสร็จก็อาจจะมีกลับมาแก้นิดนิดหน่อยหน่อยค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ได้ improve UI ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น design system นะคะ ที่ใช้เป็นสี เป็นจะออกสีแสด สีแสดสีส้มอะไรเงี้ยค่ะ เป็นสีสัญลักษณ์ของ True Money ค่ะ ในส่วนของ ฟอนต์นะคะ ก็จะใช้เป็นของ Poppins ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่า ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น Component นี่ก็จะเป็นในส่วนของไอคอนทั้งหมดนะคะ เดี๋ยว โทษทีนะคะพอดีน่าจะข้ามหน้า
ได้ได้ เดี๋ยวระหว่างตอนนี้นะครับ ก็คือของ ฟิลเนาะฟิลก็ทำตัวแอป True Money นะครับ ต่อได้เลยต่อได้เลย
ค่ะ อันนี้จะเป็นของ อันเก่านะคะ ที่เป็นของ True Money จริง ๆ เลย อัน เนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นในส่วนของหน้า home หน้า home ก็จะ เป็นประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ ตรงแถบข้างล่างค่ะ จะเป็นของตรงเนี้ย ตรงอันเก่าอะค่ะ จะเป็นของโปรโมชั่น ซึ่งโปรโมชั่นตรงเนี้ย มันอาจ จะดูซับซ้อนเกินไป เพราะว่าหน้าแรกอะมันจะ มีคำว่าโปรโมชั่นอีกเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ ตรงของ อันที่3ค่ะ เป็น history ค่ะ อันนี้ก็ไม่มีอะไร แต่ส่วนมากจะเป็นในหน้าแรกที่มันจะไม่ขึ้นยอดเงินมา โอเคค่ะ อันนี้เป็นอันเก่า ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น อันนี้ จะเป็นอันใหม่ คือเราไม่ได้มีการ test user สองครั้งนะคะ อันนี้เป็นการ test ครั้งเดียว เพราะว่าเป็นการถามจากอันเก่ามาแล้วก็มาทำอันใหม่เลย จาก อันนี้เห็นชัดไหมคะ
อันนี้อาจจะต้องซูมนิดนึง สามารถซูมเข้าไปได้ไหมซูมเผื่อได้เห็น UI
อ๋อ
ครับ ซูมในงานที่เป็นตัว frame เลยก็ได้นะครับ โอเคเผื่อได้เห็นโชว์ UI ด้วย นะฮะเปลี่ยนแปลงยังไงมั่ง
<chuckles>
โอเค ซูมได้นะครับซูมเข้าไปเรื่อย
อันนี้น่าจะอัน
ๆอ่า
เก่า
ครับ
ใช่ไหมคะ <chuckles>
โอเคได้ละ
อันใหม่คืออันนี้ค่ะ <chuckles>
อ๋อโอเค
โอเคอันนี้ก็คือเป็นหน้าในส่วนของหน้า home นะคะ ก็จะเป็นการจัดเป็นหมวดหมู่ค่ะ อย่างการเติมเงินเนี้ยก็คือกดเข้าไป แล้วก็จะมีให้เลือก ทุกอย่าง ปกติแล้ว หน้าแรกอันเก่าอะค่ะ มันจะเป็นพออย่างตรง service เนี้ยค่ะ มันจะเป็นคำว่า top up แล้วก็ เป็นเรียงเรียงเรียงกันแบบนี้ รายการเรียงเรียงกันมาด้านข้างหมดเลย นี่ก็เลยจัดมาให้เป็นหมวดหมู่ใน ให้มันเป็น main หลัก แบบนี้ค่ะ โอเค แล้วก็สามารถเห็นยอดเงินได้เลยในส่วนของหน้าแรกค่ะ โอเค แล้วก็ ต่อไปจะเป็นในส่วนของหน้า wallet นะคะ ปกติอันนี้เป็นโปรโมชั่นนะคะ ของอันเก่า ก็เลย เปลี่ยนแปลงมาเป็นหน้า wallet แทน เพราะว่า เวลาจะ ทำอะไรทำธุรกรรมการเงินอะไรเงี้ย อาจจะ เข้ามาหน้านี้แล้วก็ได้ เขาเรียกว่า ได้เห็น ได้ใช้ในส่วนของอันนี้หมดเลยค่ะ ก็จะมีใน เห็นการ์ด บัตรเครดิตอะไรของบัตรที่เราผูกไว้กับแอปนี้ด้วย แล้วก็มีเติมเงินโอนเงินอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็เป็นส่วนของหน้าสแกนเวลาจ่ายเงินนะคะ ก็ จะอันนี้จะย้ายมาเป็นส่วนของตรงกลางที่จะ ให้ทุกคนแบบว่ากดเข้ามาได้เลย อันนี้ก็ ไม่ตอนจ่ายตรงนี้มันก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงจากของเดิมเท่าไหร่ แต่แค่ให้มาอยู่ตรงกลาง ไม่ได้อยู่หน้าแรกค่ะ แล้วก็ในส่วนของ notification นะคะ ก็ ไม่ได้ดัดแปลงเยอะ ไม่ได้ดัดแปลงเยอะจากอันเก่าเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าทุกคนก็โอเคแล้วอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ในส่วนของหน้า Account ก็จะขึ้น True Point มาให้เลย แล้วก็สามารถกดเข้าไปดูได้เลยค่ะ ไม่ต้องกดไปที่หน้าแรกแล้วก็หาหาอย่างเงี้ยค่ะ โอเคค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งuser ที่เราไป test มานะคะ ก็จะเป็นอายุพอๆประมาณ 20 ปลายๆ 31 ต้นๆค่ะ ก็การใช้งานก็ไม่ค่อยต่างอะไรกันมากค่ะ ก็จะเป็นแบบจ่ายเงินเซเว่นอีเลฟเว่นแล้วก็จ่ายบิลโอนเงินแบบเป็น basic basic อะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ใช้สิทธิประโยชน์จาก True Point กันค่ะ ค่ะ อันนี้หลังจากได้ไปสัมภาษณ์มาก็บอกเป็นหลาย ๆ เสียงว่าเออชอบที่เห็นยอดเงินขึ้นมาเลย ไม่ต้องกดเข้าไปที่บัญชีเพื่อดูยอดเงินอะไรประมาณนี้ แล้วก็ชอบที่เห็นบัตรที่เราผูกไว้ในหน้าของ wallet เลย แล้วก็มีชอบที่เห็นเข้าไปใช้ True Point ได้ง่ายเวลาแบบอยู่เซเว่นอะไรเงี้ยค่ะ ก็สามารถกด Account แล้วก็กดเข้ามาใช้สิทธิประโยชน์ได้เลย โอเค แล้วก็หน้า home ก็ดูเป็นแบ่งเป็นสัดเป็นส่วนได้มากมากขึ้นเนี่ยค่ะ โอเคค่ะ ก็มีเท่านี้ค่ะ